สวัสดีครับ ผมทนายเดชานะครับ เช้านี้ก็อยากจะมาให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ มีข่าวตลาดหรือข่าวที่อยู่ในความสนใจของประชาชนข่าวดราม่าระหว่างนะคุณลีน่าจังหรือคุณแม่ลีน่ากับไพวันหรือแพรรี่นะครับโต้กันไปโต้กันมาครับเป็นข่าวตลาดเป็นข่าวดราม่าที่สังคมให้ความสนใจประเด็นการไป จัดรายการร่วมกันนะครับหลังจากนั้นก็มีการนะครับเล่นนอกบทนะครับดึงกระชากวิกผมนะครับต่อหน้าบุคคลอื่นหลายรายนะครับแล้วก็เป็น เรื่องดังเป็นประเด็นถกเถียงในโซเชียล ต่อมาคุณแพรรี่หรือคุณไพวันนั้นก็ได้มีการ เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับต่อว่าคุณลีน่าจังว่าเป็นลักษณะเป็นพฤติกรรมต่ำทราม นะครับหลังจากนั้นคุณ ลีน่าจังก็ออกมาตอบโต้ และขอโทษในเวลาต่อมานะครับล่าสุดนะครับ คุณแม่ลีน่าได้ไปแจ้งความตำรวจข้อหาหมิ่นประมาทที่โรงพัก สังคมเลยอยากจะรู้ว่าข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างไรทนายเดชาทนายคลายทุกข์ก็เลยเอากฎหมายเรื่องหมิ่นประมาท มาให้ความรู้กับประชาชนนะครับโดยขออ้างอิงตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับที่ผ่านมานะครับศาลฎีกาได้เคยมีคำตัดสินเกี่ยวกับเรื่องประเภท นะถ้อยคำตอบโต้กันไปด่ากันมาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับโดยศาลฎีกาตัดสินว่า ถึงแม้ข้อความดังกล่าวจะเป็นการหมิ่นประมาทแต่ถือว่าไม่มีเจตนาใส่ความ เอาง่ายๆแล้วกัน นะด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยนะครับนะ เป็นการใส่ถือว่าไม่มีเจตนาใส่ความเพราะทั้งสองคนสมัครใจในการที่จะด่ากันไปด่ากันมานะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะครับลองไปดูคำพิพากษาเพิ่มเติมได้ที่คำพิพากษาฎีกาที่ 1545/13 และ 1199/57 นะครับทั้งสองคนทะเลาะกันด้วยความโกรธนะครับแล้วก็ด่ากันไปด่ากันมาจึงถือว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่มีเจตนาใส่ความ เลิกรากันดีกว่าครับอย่าเอาคดีไป เป็นภาระให้กับตำรวจอัยการและศาลเลยครับงานเยอะคดีหมิ่นประมาทเต็มศาลนะครับทะเลาะกันแค่ในโซเชียลก็พอแล้วครับอย่าให้มันลุกลามบานปลายไปถึงศาลเลยครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ